จำได้ไหมนะ ว่าเราตัดสินใจ จะทำอะไรกันบ้างหลังจากที่เราแต่งงานกัน
ในคืนที่เราแต่งงานกันเนี่ยนะผมจะบอกพระจันทร์แล้วก็ดวงดาวผมจะบอกให้ทั่วทั้งจักรวาลเลยว่าผมรักคุณมากขนาดไหน และทั้งโลกจะต้องรู้ว่าคุณเป็นของผมแล้ว <laughs> ผมเน่ะ อยากให้ถึงงานแต่งแล้ว ผมยังจำได้ทุกอย่างปากี ทั้งคำสัญญาของผมและคำหลอกลวงของคุณ และคืนนี้ต่อหน้าพระจันทร์และดวงดาวทั้งหลาย ผมจะพูดความจริง ปากีผมเกลียดคุณ ผมเกลียดคุณมากจริงๆ เกลียดที่สุด
นาคฉันรักคุณ ฉันรักคุณมาก
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้อีกแล้ว เพราะผมจะไม่มีวันหลงเชื่อคำโกหกของคุณอีกปากีโจชิ
นางฟ้าเงาเสียงจันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง